สวัสดี สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อจ้า ตอนนี้แดดแฮงๆ พี่น้อง สาวเจ้วสิไปฮ้านค้า ไปหาเบิ่งแนวกินกับพี่น้อง ไปเบิ่งฮ้านค้าในบ้านสาวเจ้วเองพี่น้อง ไปพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังขายแหน่พี่น้อง ตอนนี้หิวข้าวเที่ยงพี่น้อง เบิ่งในตู้เย็นก็บ่จักแนวกินพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดตั้งหลายมื้อพี่น้อง บ่ได้เห็ด เห็ดมันออกบ่หลาย ว่าสิได้กินแกงเห็ดก็บ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยวเฮาไปหาซื้อเพียงกินอยู่ในบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปหาซื้อเฝอกินพี่น้อง ไปฮ้านค้าเฮาบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวสาวเจ้วพาไปเลาะเบิ่งบ้านเฮาก่อน แล้วก็ไปฮ้านเฝอ ไปหาซื้อหยังกินพี่น้องเอ้ย ซื้อเฝอกิน สาวเจ้วกินบ่อยๆ พี่น้อง เขาบ่มักกินเฝอเนาะ มี FC หลายคนถามสาวเจ้วว่าให้ถ่ายรอบบ้านให้เบิ่งแหน่ สาวเจ้วก็บ่ได้ว่างถ่ายจักเทื่อพี่น้อง มีแต่ถ่ายไฮ่ ถ่ายไฮ่ถ่ายนา พาออกแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาหากินเฝอ ก็เลยถือแบบโอกาสนี้ถ่ายบ้านให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะว่าเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง บ้านสาวเจ้วก็ตามแบบชนบททั่วไปเลยพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ อันนี้รถจก เขาสิไปจกหยังเนาะ อันนี้นะสิเป็นรถแปลงทางพี่น้อง ช่วงนี้แดด แดดแฮงเลยช่วงนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็ยามไฮ่ยามนา คนก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านปานใดพี่น้อง เขาออกไถหุดไถนากันหมดนะ มีก็อยู่บ่หลายปานใด โอ้ย ขับมาแต่ละที่เดี๋ยวควันนอนทวนพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นพึบใส่หน้าเบิด รู้สึกเงียบเหงาแน่ <laughs> ยามกลางเว็นก็คนบ่ค่อยอยู่พี่น้อง ยามมาแลงพุ้นคนสิเต็มบ้านเต็มเฮือนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขามาแต่ไฮ่แต่นาเขา ลูกค้าก็เขาคือสิหลายแท้ รถเต็ม รถคันสองคันอยู่พุ้น ช่วงเที่ยงพี่น้อง ลูกค้าเขาน่าสิหลาย นี่ฮ้านค้าเฮ็ดกิน เขาเปิดฮ้านค้ามีอยู่สองฮ้านพี่น้อง อยู่ฮ้านลุ่มกับฮ้านเทิง สาวเจ้วมาฮ้านเทิงเนาะ เพราะว่าใกล้เฮือนเฮาแน่ ยามมากินกันอะไรขย่อย มีลูกค้าคนแล้วพี่น้อง อันนี้แม่ค้าคนสวยพี่น้อง ฮ้านเพิ่นก็สิซอกหลีกข้างในนี่พี่น้อง มีอยู่โตเดียว เกาเหลาพี่น้อง สาวเจ้วสั่งเป็นเกาเหลามากินกับข้าว กินเฝอบ้านเฮาขาดบ่ได้นะคือซอสพริกพี่น้อง ส่วนแซ่บที่สุด เฝอลาวใส่แต่ซอสพริกพี่น้อง ขาดบ่ได้ แต่อย่างอื่นปรุงเหมือนไทยเลย หญ้าก็เขียวเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกรอบหนึ่งเนี่ยตกแฮงคักขนาดถึงกับเฮ็ดหญ้าเขียวได้เลย แค่รอบเดียวเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ตกอีกเลย งัวก็เต็มอยู่แถวอันนั้นวัด ซื้อ มีตำบักหุ่งพร้อม สาวเจ้วสิเด็ดเอาผักบุ้งก่อนพี่น้อง อันนี้ผักบุ้งบ่ได้ปลูกไว้อันนั้นกินนะพี่น้อง ถ้าอยากกินก็กินได้ แต่ว่าที่ประเด็นที่ปลูกไว้ก็คือ ปลูกไว้ยองใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ยาม เพราะว่าช่วงนี้ระยะบ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้อง ถ้ามีก็อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องปลูกผักบุ้ง เอาไว้ผักบุ้งไว้ยอง ล้มเบิด เพราะว่าแดดมันแฮง มันเหี่ยวพร้อม ซื้อมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวเจ้วซื้อเป็นเกาเหลาแล้วกะตำเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่นี่แล้วกัน โอ้ย ยังบ่ได้ลองกินตำบักหุ่งฮ้านเพิ่นจักเทื่อเลยพี่น้อง แต่เพิ่นขายมาเปิดมา มีแต่ไปกินฮ้านเฝอเพิ่นอย่างเดียว มีแต่กินเฝอ บ่ได้กินนะตำบักหุ่ง มื้อนี้สิลองเป็นเทื่อแรกพี่น้องว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะ นี่ อันนี้เป็นเกาเหลาจ้ะพี่น้อง ซื้อสองอย่างกินกับแม่ค่ะ ว้าว เป็นตากินค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เบิ่ง ซดน้ำก่อน โอ้ ปรุงเองกับมือแซ่บเนาะ กินข้าวนำกันซะพี่น้อง มีผักหยุบผักบุ้งแล้วก็ผักกะหล่ำพี่น้อง หิวข้าวแฮงท้องบ่ายละ ประเดิมด้วยอันนี้ก่อนพี่น้อง ตำบักหุ่งเพิ่นก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเกาเหลา มันเต็มปากอยู่ <laughs> หิวข้าวแฮง แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง พริกนี่มันกะปิมากพี่น้องเอ้ย กินเฝอนี่ต้องมีหมากพริกกัดพี่น้อง คุยกับพริกแซ่บพี่น้องค่ะ เบิดเรียบร้อยพี่น้อง เกาเหลาเบิดก่อน เบิดก่อนเฝออีก บ่แม่นเกาเหลาเบิดก่อนตำบักหุ่ง กินกับแม่สองคนเก่งค่ะพี่น้อง อิ่มพี่น้องก็หิวข้าวมา ไงสาวเจ้วก็หาจะมาหาเห็ดเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเจ้วขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อาหารเที่ยงมื้อนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วด้วยจ้ะ สวัสดี สบายดีจ้า บ๊ายบายพี่น้อง